สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องข่าวออนไลน์หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนท่านสามารถติดตามรับชมข่าวต่างๆได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท การเมืองชุมชน ดอท คอม ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชนและทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel ครับนายปราโมทย์ ทองกุญชรผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนและนายกสมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคมพร้อมทีมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนและผมไพจิตร เดชะฤกษ์ดำเนินรายการข่าวประจำวันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงข่าวผลการจับกุมคดียาเสพติดรายใหญ่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบตำรวจภูธรภาคหนึ่งสนองนโยบายรัฐบาลช่วงนี้เพิ่งแตกรังกันพอสมควรครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจเอกประจวบวงสุขรองผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีณราเดชทิพย์รักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีนฤนาถพุทธไทยสงฆ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีกิตติศักุณีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองพลตำรวจตรีวรชาติแสนคำผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งและพันตำรวจเอกจักรพันธ์โอสถากันผู้กำกับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีพันลบอาแรมล่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไล ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล นายทิพย์เมธ สังขวรรณะ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง และว่าที่ร้อยตรีอากาศ ปานแย้ม นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง แถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวนสามราย พลตำรวจโทสุรพลกล่าวว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และสอบสวนขยายผลทราบว่ายาเสพติดดังกล่าวได้รับมาจากโกดังพักยาเสพติดตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลป่างิ้ว อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เฝ้าติดตามตรวจสอบบริเวณโกดังดังกล่าวเรื่อยมา ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมตรวจสอบพบว่ามีถุงพลาสติกสีดำจำนวนหลายถุง ภายในถุงมีสิ่งของบรรจุอยู่ ถูกวางไว้ภายในบริเวณโกดังดังกล่าว เชื่อว่าอาจจะมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ภายในถุงพลาสติกสีดำ และมีชายสี่คนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในบริเวณโกดังดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดจับกุมจึงแสดงตัวและเข้าทำการตรวจค้นภายในโกดัง ผลการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนประมาณ แปดล้านสี่แสนเม็ด ซุกซ่อนมากับขิงที่บรรจุรวมกันอยู่ภายในถุงพลาสติกสีดำนั้น เพื่อปิดบังและอำพราง จึงทำการจับกุมชายทั้งสี่ ซึ่งพยายามหลบหนี จากการตรวจสอบพบผู้ต้องหารับสารภาพว่ากำลังเตรียมแพ็คยาเสพติดส่งให้แก่ลูกค้า จึงทำการขยายผลและสามารถจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกค้าขณะนำรถยนต์มารอรับยาเสพติดได้อีกหนึ่งราย รวมทั้งสิ้น ห้า ราย ซึ่งมีการแบ่งหน้าที่กันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมทั้งตรวจยึดทรัพย์สินจากผู้ต้องหาประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือและยานพาหนะรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งจะทำการสืบสวนขยายผลต่อไปสำหรับยาเสพติดของกลางทั้งหมดที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้ หากมีการนำไปจำหน่ายให้แก่ลูกค้าทั่วไป จะมีมูลค่ารวมสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท รายที่สอง จับกุมยาเสพติดเครือข่ายแจ็คหนองไผ่ พร้อมยาบ้า สามจุดสอง ล้านเม็ด สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ได้พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีดำ เสียหลักตกถนนบริเวณพื้นที่ตำบลดีลัง อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ภายในรถพบยาบ้าประมาณ สามจุดสอง ล้านเม็ดจึงได้ทำการตรวจยึดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายและกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรวิเศษชัยชาญและกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดอ่างทองได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน
พื้นที่พี่น้องประชาชน
เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเม็ด
จะเป็นพื้นที่ในโซนภาคกลางก็จะเป็นพื้นที่ที่
และไอซ์น้ำหนัก
เป็นแหล่งค้าขายยานะครับอย่างที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเป็นโกดัง
หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่จุดสามกรัม เหตุเกิดที่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
โกดังสำหรับลูกค้าแล้วก็เตรียม ส่งต่อให้กับลูกค้า นะครับ
นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวิเศษชัยชาญ
ในทุกคดีนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากการสืบสวนขยายผลทั้งสองคดีดังกล่าวทำให้ทราบว่ายาเสพติดที่พบทั้งสองคดีนั้นมีรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีขาวตู้ทึบหมายเลขทะเบียนผอพึ่งคอควายแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเพชรบูรณ์เป็นผู้ขนส่งลำเลียงยาเสพติดมาจากเขตอีสานเหนือมาส่งแพร่กระจายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดอ่างทองจึงได้ทำการสืบสวนติดตามพฤติกรรมของรถยนต์กระบะตู้ทึบคันดังกล่าวต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบรถยนต์ยี่ห้อกระบะมาสด้าสีขาวตู้ทึบเชื่อว่ากำลังขนส่งลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามายังพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยมีรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น
นะครับ พื้นที่พี่น้องประชาชนใหญ่เนี่ย จะเป็นพื้นที่ในโซนภาคกลางก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งค้าขายยานะครับอย่างที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเป็นโกดัง
โมบิลิโอสีขาวทะเบียนกไก่บใบไม้ ห้าศูนย์เจ็ดเก้าเพชรบูรณ์
โกดังสำหรับรับของมาแล้วก็เตรียม
ทำหน้าที่เป็นรถนำ
ส่งต่อให้กับลูกค้า นะครับ
จึงได้ร่วมกันติดตาม
ในทุกคดีนะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จนกระทั่งพบรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีขาวตู้ทึบมาจอดอยู่บริเวณบ้านหลังหนึ่งตำบลโคกลำพานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจึงเข้าทำการตรวจค้นและจับกุม นายถาปนพงศ์ขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีทำหน้าที่เก็บรักษายาเสพติดและนำยาเสพติดจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนายเฉลิมพลขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีทำหน้าที่เก็บรักษายาเสพติดและนำยาเสพติดออกจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนายเครดิตขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบห้า ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทำหน้าที่ลำเลียงยาเสพติดจากเขตอีสานเหนือมาส่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนายธีรศักดิ์ขอสงวนนามสกุล อายุ สี่สิบสาม ปีภ
กับ
ูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทำหน้าที่เป็นรถนำ
กชปส แล้วก็ ใน ปปส ที่ได้
ระหว่างการขนลำเลียงยาเสพติด
แถลงข่าวนะครับ
พร้อมตรวจยาบ้าประมาณ สามล้านสองแสนเม็ด
โดยจับได้ที่
รถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้าสีขาวตู้ทึบ
ที่อยุธยา
ทะเบียนผอพึ่งคอควายแปดเก้าหนึ่งเจ็ด
ตอนนี้
เพชรบูรณ์เป็นรถขนลำเลียงยาเสพติดรถยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่นโมบิลิโอสีขาวทะเบียนกไก่บใบไม้ห้าศูนย์เจ็ดเก้าเพชรบูรณ์ทำหน้าที่เป็นรถนำรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุรุ่น เอ็ม ยู เอ็กซ์ สีเทาหมายเลขทะเบียนหกกไก่มม้าห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานครโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องและอายัดเงินในบัญชีธนาคารชื่อบัญชีเฉลิมพลขอสงวนนามสกุลจำนวน ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแปดสิบสี่สตางค์นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนรายที่สามร่วมกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดสกัดจับรถลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนใน
พื้นที่พี่น้องเจ้าส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นพื้นที่ในโซนภาคกลางเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งค้าขายยานะครับหรือที่เราเรียกกันพื้นฐานว่าเป็นตลาด
ได้ยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กรัม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาประมาณ
จากโกดังสกัดส่งออกมาก็เตรียม ส่งต่อให้กับลูกค้า
หกนาฬิกา
นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรมหาราช
ในพระคดีนะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดว่าได้ติดตามรถต้องสงสัยเป็นรถยนต์ตู้ทึบจำนวนสองคันมีรถนำและรถปิดท้ายขับตามกันมาตามถนนสายเอเชียจากทางภาคเหนือมุ่งสู่จังหวัดปทุมธานีโดยรถตู้ทึบดังกล่าวต้องสงสัยว่าเป็นรถที่ใช้ในการขนส่งยาเสพติดจึงได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรมหาราชตั้งจุดตรวจจุดสกัดรถดังกล่าวพันตำรวจเอกวุฒิชัยสุคนทวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมหาราชจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ตู้ยามต่อศูนย์สองหมู่ที่สี่ตำบลท่าตออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อมาในวันเดียวกันเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสกัดจับรถยนต์ตู้ทึบสองคันพร้อมรถติดตามอีกหนึ่งคันตามข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากการตรวจค้นรถทั้งสามคันพบมีวัตถุเป็นหีบห่อมีสิ่งของบรรจุไว้ลักษณะคล้ายยาเสพติดอยู่ภายในรถยนต์ตู้ทึบทั้งสองคันเมื่อแกะออกมาพบวัตถุเกล็ดใสคล้ายยาเสพติดหรือยาไอซ์จึงทำการตรวจสอบด้วยน้ำยาเคมีพบว่าเป็นยาไอซ์น้ำหนักประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กรัมพร้อมจับกุมนายพิษณุขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบหก ปีสัญชาติไทยภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นายสุวิทย์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบสาม ปีสัญชาติไทยภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นายล่าขอสงวนนามสกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติเมียนมาพร้อมของกลางรถยนต์กระบะตู้ทึบยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน หนึ่งทวเท่าสทลาหกเจ็ดเจ็ดสอง กรุงเทพรถยนต์กระบะตู้ทึบยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียน หนึ่งทพุเท่าวอแหวน เจ็ดสองแปดศูนย์ กรุงเทพรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์เงินทะเบียนชกเชอตอเต่า เจ็ เก้าหนึ่งห้า กรุงเทพ และยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนไฮโดรคลอไรด์หรือไอซ์น้ำหนักประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กรัม จากการสอบถามผู้ต้องหาทั้งสามคนยอมรับว่าขนยาเสพติดมาจากทางภาคเหนือไปส่งที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจโทสุรพลกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ารัฐบาลจะเร่งแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในสองเรื่องสำคัญได้แก่ หนึ่ง เรื่องยาเสพติดและ สอง อาชญากรรมออนไลน์ทุกประเภทอย่างเด็ดขาดและครบวงจร ในส่วนของยาเสพติดพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจและพลตำรวจเอกประจวบวงสุขรองผู้บัญชาการตำรวจประธานอนุกรรมการป้องกันปราบปรามการพักคอยยาเสพติดในพื้นที่ตอนในและสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่ภาคใต้จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ตอนในรอบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมเก้าจังหวัดทำการสืบสวนหาข่าวเพื่อทำลายแหล่งพักคอยยาเสพติดและรวบรวมยาเสพติดที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านตามแนวตะเข็บชายแดนมายังพื้นที่ตอนในเพื่อรอเตรียมส่งต่อให้กับลูกค้า
นะครับ พื้นที่ที่เราควบคุมใหญ่ จะเป็นพื้นที่ในส่วนภาคกลางเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งพักคอยยานะครับหรือที่เราเรียกกัน
หรือเรียกกันว่าโกดัง โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงปัจจุบันนี้
ว่า เป็นโกดัง นะครับโกดังสำหรับพักคอยแล้วก็เตรียม
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้จับกุมคดียาเสพติดรวม
ส่งต่อให้กับลูกค้า นะครับ
เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคดีผ
ในพื้นที่นะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ตำรวจแห่งชาติ
ู้ต้องหารวมเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ตรวจยึดของกลางที่สำคัญได้แก่ยาบ้ารวม สามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเม็ด ยาไอซ์ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เคตามีน สามสิบหก กิโลกรัม และยาอี สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้า เม็ด ทั้งนี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะได้เร่งรัดสืบสวนปราบปรามและเอ็กซเรย์พื้นที่ไม่ให้เป็นแหล่งพักคอยยาเสพติดรวมทั้งการสกัดกั้นตัดตอนการลำเลียงขนส่งยาเสพติดไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ตอนในอย่างจริงจังเด็ดขาดและต่อเนื่องต่อไป
ได้ส่วนตัวส่วนตำรวจ ซึ่งเป็นรองผบตร แล้วก็เลขาธิการปปส ท่านภาคและทีมงานปปส ที่ได้ ทำงานอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง ในวันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งซึ่งเมื่อวานก็เป็นผลงานของกองบัญชาการตำรวจภูธร กองบัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งกับบชปส และก็ รวมถึงปปส ที่ได้ แถลงข่าวยาไอซ์ สองพัน กว่า โดยไปจับได้ที่ ที่อยุธยา วันนี้ก็เป็น เรื่องที่คนไทยเดือดร้อนจริงๆคือยาบ้าเนื่องจากยาไอซ์เนี่ย ปริมาณการ ที่เราจับได้เยอะทุกวันนี้เพราะความต้องการของต่างประเทศสูงมากแล้วก็ เลยทำให้การผลิต ของประเทศเพื่อนบ้านเร่งผลิตซึ่งยาไอซ์ส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าจะไปปลายทางที่ต่างประเทศหรือในพื้นที่ท่องเที่ยวส่วนยาบ้าของ ที่เอามาแถลงนี่ก็รวมทั้งหมดก็ สองก้อนก็สิบเอ็ด ล้าน สิบเอ็ดจุดหก ล้านเม็ดนะสิบเอ็ดล้านเม็ดหกแสน แยกเป็นสองคดีคือคดีหนึ่ง จับได้ที่ จังหวัดอ่างทองคือทีม โกดังป่างิ้วจังหวัดอ่างทอง แปดจุดสี่ ล้านเม็ดแล้วอีกคดีหนึ่งคือคดีแจ็คหนองไผ่ ซึ่งจับได้ที่ ลพบุรี ก็อันนี้ก็เป็น หนึ่งในผลงานสืบเนื่องจากว่าวันนี้ทาง คณะกรรมการปปส ซึ่งมี นายกเป็นประธานนายกเป็นประธานเป็นประธานแล้วก็มอบให้ท่านภูมิธรรม มาเป็นประธาน ได้ กำหนดอนุ จะปราบปรามแหล่งพักยา แหล่งพักคอยยาเพื่อจะไปกระจายยาซึ่ง โดยให้ท่านผบตร เป็นประธานซึ่งท่านผบตรได้มอบพลเอกประจวบรองผบตรเป็นประธาน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราปกติเราจะสกัดกั้น ในแนวชายแดนซึ่งเราวันนี้เรายกระดับแต่ปรากฏว่า สิ่งสำคัญที่เราขาดไปก็คือยามักมาพักยาอยู่ในภาคกลางและในที่ต่างๆดังนั้นจึงมีอนุกรรมการขึ้นมาอีกอนุหนึ่ง ที่มีพลตำรวจเอกประจวบเป็นประธานแล้วก็มอบกับหน่วยงานต่างๆเพื่อจะ จัดการกับแหล่งพักยาและเส้นทางลำเลียงยา ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการในคณะช่วงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตร กับผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาคหนึ่งกับพวกแล้วก็สำนักงานปปสภาคหนึ่ง รวมถึงบชปสและเครือข่าย ที่ได้ทุ่มเทเสียสละในการขยายผลส่วนรายละเอียดในการจับกุม จะขอให้ทางพลตำรวจเอกประจวบหรือผู้แทนได้เป็นผู้แถลงต่อเชิญครับ
ช่วงนี้ยิ่งมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ การค้ามนุษย์ยาเสพติดต่างๆ ตอนนี้ก็เหมือนกับผึ้งแตกรังนะครับท่านผู้ชมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในการเร่งรัดปราบปรามคดีอาชญากรรมทุกชนิดตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ จบข่าวจากสำนักข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน วสันต์สันติปาตีรายงาน ผมไพจิตรเดชะฤกษ์ดำเนินรายการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน